หล่อแรงประหยัดไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับเจ้า F30 คันนี้ครับผม สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก TOPGEAR AUTO นะครับ วันนี้มีรถที่แบบโคตรหล่อมานำเสนอกับลูกค้าทุกท่านนะฮะ คันนี้เป็น F30 BMW 325d M Sport นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนปี 2013 นี้นะครับ ไมล์น้อยมาก ๆ นะครับ เพียง 90,000 โลเท่านั้นเอง จะมารีวิวรอบคันให้ดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง รับรองว่าของแต่งแท้ท่วม ๆ เลยครับ อ่ะ มาครับ เรามาเริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับผม ไฟ Daylight เนี่ยวงแหวนยังขาวๆอยู่เลยนะฮะ ถัดมากระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนเป็นแบบซี่เดี่ยวนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วมาด้วยลิ้นหน้าดำด้านนะครับ เป็นทรง M3 ลุกหน่อยๆนะครับผมสวยงาม ไล่มาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างมาด้วยล้อ M Sport นะครับ ล้อ M Sport นี่เบิกใหม่จากศูนย์นะครับ เป็นล้อ 405M ขอบ 20 แน่น ๆ กันไปเลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับ มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรก M นะครับ สีเหลืองสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ หน้า 4 pot ใหญ่นะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมกับกระจกคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ อันนี้เป็นของแต่งเพิ่มนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ สีสันยังสดใสนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ M Performance ด้วยนะฮะ ถัดมาล้อหลังนะครับ ก็เป็นล้อ 405M เหมือนกันขอบ 20 เท่ากันเลยนะครับ เบรกหลังให้มาเป็นเบรกคาลิเปอร์1 pot ใหญ่นะครับ จาก M Sport นะครับ สีเหลืองสวยๆ พร้อมจานสวยๆเลย แล้วก็คันนี้นะครับ จัดทรงลงล้อมานะครับ ช่วงล่างมาเป็นช่วงล่าง KW V3 นะครับแสนกว่าบาทนะครับ หล่อลงตัวมากๆนะฮะ นุ่มสบายหนึบ มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยงามลงตัวสไตล์ M3 Look นะครับ มาเริ่มมาจากนี่นะครับ ลิ้นฝากระโปรงหลังนะครับ เป็นชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์นะครับผม อันนี้ badge 325D นะครับ เป็นตัวท็อปของดีเซลเลยนะครับ รถมีน้อยมากๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่อนะครับ เป็นท่อออกคู่ 4 ข้างเลยนะครับ เป็นท่อของสำนัก Muffler Performance นะครับผม ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายตัว LCI นะครับ แบบรมดำสวยงามนะครับ ของแท้ ฝาโปรงหลังเปิดได้แบบนี้นะครับ มีตัวไฟฉุกเฉิน First Aid นะครับ สัมภาระเก็บได้เยอะนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในห้องโดยสารภายในกันครับอ่ะมาเริ่มกันในห้องโดยสารภายในนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนเลย พวงมาลัยเนี่ยเป็นทรง M Sport 3 ก้านนะครับ สวยงามมากมาพร้อม Paddle Shift นะฮะ ถัดมาเรือนไมล์นะครับ เป็นเรือนไมล์แบบกึ่งดิจิตอลนะครับ แล้วก็ เลขไมล์เนี่ยเพียง 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองน้อยมากๆนะครับผม ถัดมาด้านตรงกลางกันบ้างครับ ตรงกลางเนี่ยเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ8 speed นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม iDrive นะครับ แล้วก็จอเป็นจอ iDrive นะครับ ควบคุมวิทยุระบบต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะฮะ มีกุญแจสวยงามนะครับ ถัดมาข้างบนเป็นเครื่องเสียงนะครับ ปรับแอร์ใส่แผ่น CD ได้นะครับผม เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็เบาะตัวผมเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมปุ่ม Memory Seat นะครับ2ตำแหน่งนะครับผม ตรงนี้ฝั่งนี้เป็นเบาะไฟฟ้าธรรมดานะครับ เป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนห้องโดยสารตอนหลังกันครับ ในส่วนของตอนหลังนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ สบายนั่งได้4คนสบายเลยนะฮะ ก็ตามสไตล์ F30 C3 สวยๆ หนังเบาะหลังเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีคนนั่งเลยนะครับ ตึงๆ สวยงามเลยนะฮะ ด้านบน headroom นะครับ ก็ยังเหลือเยอะ แล้วก็มีไฟ 2 ตอนนะครับ ไฟเนี่ยเป็น LED สีขาวหมดเลยนะฮะ สวยงามนะครับ เป็นไฟอ่านหนังสือซ้ายขวา และเป็นไฟห้องโดยสารด้วยนะครับผม ก็โดยรวมสวยงามครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่องต่อครับมาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องคันนี้ใหม่มากๆนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องตัวใหญ่ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ให้กำลัง 218 แรงม้านะครับ แรงประหยัดมากๆนะฮะ โดยรวมก็สะอาดสะอ้านนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เดิมๆหมดเลยนะครับ แต่เจ้าของเก่าดูแลดีนะฮะ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดในเรื่องของราคารถกันครับผมครับ มาฟังกันในส่วนของราคารถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้ทางเราเสนอราคาขายเพียง 889,000 บาทนะครับ ดาวเริ่มต้น 10%ผ่อนต่อเดือนตกเดือนละ 13,000 14,000 เดี๋ยวทางเราดูแลให้นะครับผม สุดท้ายนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 092-268-1614 ผมโอ๊ตรับสายเองนะครับ วันนี้ผมโอ๊ตจาก TOPGEAR AUTO นะครับ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามรถสวยๆจากทางเราได้นะครับ ในช่อง YouTube และช่องทางอื่นๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ